คุณไตรรงค์ สุวรรณคีรีนะคะก็มีการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะไปช่วยผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะหาเสียงที่นั่นรวมไปถึงยังมีการพูดถึงนะคะเรื่องของนโยบายของพรรคในการจะเข้ามาแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยค่ะ ที่วัดป่าขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะนายไตรรงค์ สุวรรณคีรีประธานที่ปรึกษาพรรครวมไทยสร้างชาติลงพื้นที่เขต 5 จังหวัดสงขลาไปช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงเลือกตั้งก็คือนายปรีชาสุขเกษมซึ่งถือเป็นผู้สมัครหน้าเก่าในนามพรรคใหม่ของพื้นที่โดยมีประชาชนนะคะไปให้กำลังใจกว่า 1,000 คน โดยนายไตรรงค์ สุวรรณคีรีได้กล่าวขณะขึ้นเวทีปราศัยบางช่วงค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีผู้ประดิษฐ์วาทกรรมว่าในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะมีการเลือกตั้งเราต้องเลือกระหว่างพรรคการเมืองที่เป็นเผด็จการกับพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย นอกจากนี้นะคะก็บอกว่ามีการเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยแล้วหาว่า แต่ละคนนี่นะคะมีการประยุทธ์เป็นพวกเผด็จการซึ่งถือว่าเป็นพวกวาทกรรมที่บิดเบือนซึ่งบอกว่าจากการที่มีรัฐบาลนะคะต้องมีผู้นำรัฐบาลที่มีทั้งศีลและมีทั้งธรรมเพื่อจะได้ปราบคนที่ทุจริตได้ซึ่งถ้านายกไม่มีศีลธรรมก็ไม่สามารถรักษารัฐมนตรีให้มีศีลธรรมได้เช่นเดียวกัน ขณะที่ทางด้านของนายปรีชาสุขเกษมผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติเขต 5 บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตามที่พลเอกได้มีการเสนอเอาไว้นะคะว่าการตอบแทนคุณแผ่นดินคือการทำความดีซึ่งการทำความดีมี2อย่างคือการทำความดีทางกายคือจริยธรรมและการทำความดีทางใจคือคุณธรรมบางคนทำความดีได้ไม่นานแล้วก็ล้มเลิกเพราะมันเหนื่อยแต่ว่าทุกครั้งที่เหนื่อยก็จะนึกถึงคำสอนของพลเอกเปรมอยู่เสมอและตอนที่ตัวเองประกาศว่าจะลงสส หลายคนดูถูกว่าจะมีเงินสู้เขาได้หรือแต่พอตัวเองบอกไปว่าหากมาว่าเรื่องของความดีสู้ไม่ได้แต่ก็จะเลิกลงแต่ถ้าหากพูดว่าเงินสู้ไม่ได้ก็จะขอสู้ตาย อย่างไรก็ตามจังหวัดสงขลานะคะตอนนี้ก็มีทั้งหมด 9 เขตในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่ามีการส่งผู้สมัครครบทุกเขตและเร็วๆนี้นะคะก็จะมีการเยือนจังหวัดสงขลาเพื่อไปช่วยผู้สมัครของพรรคขอคะแนนเสียงครบทุกเขตอย่างแน่นอนค่ะ